บ้านปิล๊อกนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Trip Alone นะครับวันนี้ผมมาทำธุระที่กทมนะครับเมื่อเช้าผมก็เดินทางตั้งแต่ตี 4แล้วนะตี 4มาถึงที่นี่ก็ประมาณ7 โมงนะครับแล้วผมก็ตั้งใจว่าจะไปเที่ยวกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งผมก็เตรียมของมาพร้อมเลยนะตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปที่กาญจนบุรีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับจุดหมายของเราในวันนี้ครับก็คือไปพิชิต399 โค้งครับที่หมู่บ้านอีต่องกันนะครับนี่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน346นะครับเวลา 10:50 น.นะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับเราจะไปกางเต็นท์ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับซึ่งเพื่อนผมก็แนะนำมานะครับว่าที่นู่นวิวดีมากเลยนะครับเทศบาลเมืองปากแพรกตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ ตามนี้เลย ที่กาญจนบุรีเนี่ยเท่าที่ผมสังเกตมานะ มันจะเป็นเทือกเขาเนาะเทือกเขาส่วนใหญ่นะครับ ระยะทางอีก200กว่ากิโลก็น่าใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมงนะครับ น่าจะมีด่านนะตรงนี้ มีด่านแต่ว่าไม่มีคนตรวจ ประมาณนั้น อ๋อวิวยังแจ่มเลยตรงนี้ครับตรงนี้ก็ น่าจะเป็นทองผาภูมิแล้วนะครับเห็นวิวภูเขาตรงนี้ไหมโคตรสวยนะ ตอนนี้เราก็มาเข้าสู่ถนน3272นะครับก็เป็นถนนที่จะเข้าไปที่บ้านปิล๊อกนะครับไปชมบรรยากาศเส้นทาง399 โค้งนะครับ ตอนนี้นะครับท้องฟ้าแบบ มืดครึ้มเลย แล้วก็อีกประมาณ35 กิโลเราจะไปถึงจุดกางเต็นท์ของเรานะครับก็ยังอยู่ที่อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิผมว่าอีกสักพักเนี่ยฝนก็น่าจะตกนะ อ๋อแต่ว่าผม เบนซินแก๊สโซฮอล์ ต่างกัน ลิตรละ47 บาทนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราเดินทางต่อนะ เดี๋ยวเราก็ ไปถึงที่อุทยานทองผาภูมินะครับ ก็เราจะกางเต็นท์ที่นู่นครับแล้วก็ผมจะพาเพื่อนคนเนี่ยไปชมน้ำตกจ๊อกกระดิ่นก่อนเลยนะครับ แล้วก็เราก็มากางเต็นท์แล้วก็ไปหาของกินด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ได้ซื้อมานะครับของกิน มานั้นแหละครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะ ขับมาสักพักก็แบบเลยฝนมาแล้วนะ ฝนมันน่าจะตกแถบฝั่งข้างหลังผมอ่ะ24 กิโลที่มันคดเคี้ยวมากเลยนะครับน่าจะเป็น399โค้งที่เขาว่ากันนะ ก็น่าจะเป็นทางขึ้นเขานะเนี่ยเพื่อนทุกคนสังเกตดูในนี้นะ โหน่ามาขับรถเล่นมากเลย <laughs> ดูใน GPS นะเพื่อนทุกคน ดูโค้ง ดีนะที่ฝนแบบ ตกผ่านฝนไปแล้ว มาไวกว่านี้ก็อาจจะได้ลุยฝนนะครับบ้านปิล๊อกนะครับ ถนนเส้นนี้มันจะ ค่อนข้างที่จะเล็กเนาะครับขี่ด้วยความระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็ยังมีหลุมมีบ่ออยู่นะครับไม่ทุกคน เฮ้ย ฝนตกเสร็จปุ๊บ แดดออกแบบนี้ต้องมีสายรุ้งนะครับ ที่ผมนี่ ต้องมีตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะ นี่บรรยากาศตอนนี้ อันนี้เลย ค่อยๆไปนะถนนไม่ค่อยดีนะครับ อ๋อเรามาถึงแล้วตรงนี้นะจุดชมวิวทิวทัศน์ปิล๊อกอ๋อ ตรงนี้เขาเรียกว่าจุดชมวิวปิล๊อกนะครับ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะเพื่อนทุกคนฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอนะครับนี่ สดใส ตอนนี้ก็แบบว่าเย็นๆแล้วก็ไม่ค่อยร้อนนะครับ ถนนก็แบบ เละๆหน่อยนะไม่เละหรอก มันแบบชำรุดนะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะฮะ มีหลุมมีบ่อตรงนี้เป็นคอนกรีตดีหน่อยนะครับ โห น้ำตกจ๊อกกระดิ่น11 กิโลอีกประมาณ8 กิโลนะเพื่อนทุกคน อยากเป็นแฟนแต่ได้แค่เพื่อนคุย เฮ้ยมันจะเกินปุยมุยโอเคตอนนี้เหลือประมาณ1 กิโลเมตรนะครับแล้วผมจะพาทุกคนไปชมน้ำตกก่อนเนาะค่อยกลับวนมา ที่จุดกลางเต็นท์นะครับก็จะแบบเย็นๆหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอุทยานแล้วนะครับ ไม่มีสัญญาณมือถือนะครับ มีแต่ว่า น่าจะมีแบบบางจุดอะ ตรงนี้ก็ยังเป็นถนนก่อสร้างอยู่นะครับทุกคนขี่ด้วยความระมัดระวังแล้วกันนะครับ พรุ่งนี้เนี่ยเราจะตื่นเช้าไปเนินช้างศึกเนาะ ซึ่งผมช้างไม่มั่นใจว่าผมจะกางเต็นท์ที่ไหนดีนะครับ ระหว่างทองผาภูมิกับ ที่หมู่บ้านอีต่อง หมอกยังสวยเลย น่าจะมากางตรงทองผาภูมินี่แหละ นี่ไม่ทันกันบ้านมาอย่างนี้แหละ <laughs> โอ้ โหไปทางไหนดี โอ้โห 34,000 หลุม จ๊อกกระดิ่น เดี๋ยวให้ชมเส้นทางนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะชันมากเลยนะทุกคน ถ้าขับลงมาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับดูดิ โคตรชัน ในกล้องผมไม่รู้ว่าจะชันหรือเปล่านะแต่ว่าโอ้โห ถ้าเป็นทุกคนมาเห็นนะจะรู้เลยว่ามันชันมาก ระวังโค้งอันตราย โค้งนี่เหรอ แล้วก็ถนนมันเล็กด้วยนะครับก็ระวังรถยนต์ที่แบบสวนมาด้วยนะครับ โอ้น้ำแบบเขียวๆนะ นี้ก็ กำลังเดิน ไปชมน้ำตก ตอนนี้ก็4 โมงกว่าๆแล้วครับ ก็เริ่มมืดแล้วล่ะเราไปกางเต็นท์กันก่อนดีกว่าครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าๆเนี่ยผมค่อย พาเพื่อนทุกคนลงไปชม บ้านอีต่องนะหมู่บ้านอีต่องแล้วก็เหมืองปิล๊อกแล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือ เนินช้างศึกนะครับ ไม่แน่เราอาจจะไปเนินช้างศึกก่อนแล้วค่อยลงมา เหมืองปิล๊อกแล้วก็ค่อยลงมา ที่บ้านอีต่องนะครับ อ๋อประมาณนั้นเลยเห็นเขาบอกว่ากลางคืนอ่ะมันจะสวยนะกลางคืนอ่ะมันมืดเนาะผมไม่ค่อยมั่นใจเลย ไม่ค่อยมั่นใจในการขับขึ้นเขาลงเขาของผมนะก็เอาเป็นว่าพรุ่งนี้แล้วกันพรุ่งนี้เช้าๆอาจจะไม่ใส่มากหรอก เราค่อยลงไปชมกันนะครับ ค่าเข้าอุทยานน่าจะรวมกับค่าน้ำตกแล้วนะครับ แต่ว่ามีค่ากางเต็นท์30 บาทแล้วก็ข้างบนนี้มีร้านทำอาหารนะเขาบอกว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิดถึง4 โมงแล้วก็เสาร์อาทิตย์เขาจะเปิดถึง6 โมงนะครับโอเคเราจะไปกางเต็นท์ตรงไหน
ตอนนี้เรามาอยู่บน จุดกางเต็นท์ของอุทยานครับนี่ผมก็จะพาเพื่อนทุกคนครับเดินมาชม จุดชมวิวเนินช้างพลายนะครับ ซึ่ง ก็ เป็นจุดชมวิวของ อุทยานครับซึ่งเดี๋ยวมา ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ นี่บรรยากาศก็สวยดีนะครับ แล้วก็ข้างบนนี้ครับ จุดกางเต็นท์อ่ะผมจะบอกว่า สวยมากข้างบนนี้ครับก็ลมพัดตลอดเวลานะครับก็ถือว่าอากาศดีเลย สวัสดียามเช้านะครับทุกคน ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ที่ จุดชมวิวเมื่อวานครับ ก็มีหมอกอยู่ไกลๆนะ มีทะเลหมอกหนาวครับ หนาวเย็นนะครับ แล้วก็น้ำที่อาบอ่ะ ก็เย็นด้วยนะครับ แล้วก็ประมาณผมก็ลืมบอกไว้นะข้างบนนี้มีห้องน้ำด้วย ห้องน้ำแยกชายหญิงอ่ะ แล้วก็มีร้านอาหาร1ร้านนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแหละเดี๋ยววันนี้ครับผมก็จะพาเพื่อนคนครับ ลงไปที่บ้านอีต่องเหมืองปิล๊อก แล้วก็เนินช้างศึกนะครับ ซึ่ง ก็จะมีอยู่ประมาณ3ที่นะครับ ในวันนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีที่อื่นให้แวะอีกหรือเปล่านะครับ แต่ น่าจะแวะแค่3ที่แหละ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บเต็นท์กัน ไปเก็บเต็นท์แล้วก็ ลงจากอุทยานนะครับ
บรรยากาศเช้านี้ก็ประมาณนี้นะ ก็สวัสดียามเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่2ครับแล้วก็ถนนลื่นนะครับเพื่อนทุกคนก็ขับด้วยความระมัดระวังเหมือนกันถ้าฝนตกนะไปที่บ้านอีต่องก่อนแล้วกันนะครับบ้านอีต่องเหมืองปิล๊อกแล้วก็ เนินช้างศึกเนาะ ซึ่งผมรู้สึกว่าในชีวิตอ่ะมันไม่ใช่ชื่อว่าเนินช้างศึกแล้วนะ ผมก็เลยไม่มั่นใจว่ายังใช้ชื่อเดิมอยู่หรือเปล่านะครับคลิปนี้ก็โคตรฟินเหมือนกันเพราะว่า บรรยากาศดีนะครับเสาร์ที่เราก็อยากมาพักผ่อนแบบว่าบรรยากาศดีๆบ้างนะครับจะเรียกว่าการพักผ่อนก็คงไม่รู้เหมือนกันว่าได้ไหม <laughs> แต่ว่าการพักผ่อนของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันเนาะบางคนก็อยากที่จะพักผ่อนโดยการเที่ยวหาธรรมชาติอะไรประมาณนี้ความสุขของแต่ละคนมันไม่เท่ากันจริงผมขึ้นมาถึงเนินช้างศึกแล้วนะ โอเค เนินช้างศึกนะทุกคน ล้อมันลื่นครับ <laughs> โอ้โห รอดไหมนี่ หมอกสวยเลย เอานอนตัวน้อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยทางให้ขับเลยมาจากเนินช้างศึก อีกสักประมาณหนึ่งนะครับ
อยากไปเห็นป้ายอะป้ายตรงไหนเนี่ย ยาวมีบ่อปลาคาร์ฟนะครับทุกคน อ๋อตรงนี้เหรอ อ๋อนี่เป็นวัดเหรอ เออเอาเรื่องจริงเลยทริปนี้ มาทั้งทีแล้วก็มาเอาให้สุดเลยแล้วกัน ไปดูกัน <laughs> สภาพทางก่อน อ๋อ โอ้ขาลง เราจะลงไงนี่ ขึ้นมาได้แต่ขาลง <laughs> ไหนขอดูหน่อยสิ ว่าเป็นยังไง อ๋อมีน้องๆมาต้อนรับอย่างดีเลย โอ้ขาลงน่าจะลื่นนะผมดูจากสภาพแล้ว อ๋อ เห็นเขาบอกว่าเป็นของพม่า แล้วแบบว่ามันปิดไปแล้วอะไรประมาณนี้ป่ะ ถ้าในความหมายที่ผมเข้าใจนะ น่าจะประมาณนี้เนาะ ก็จะมีน้องๆมาตั้งรับอย่างดีเลยแต่ไม่มีอะไรไม่กินเลย น้องๆแบบผอมมากเลย ขึ้นมาอย่างชันนะเมื่อกี้ สภาพขาลง โอ้แต่ฟอร์ซ่านี่เวลาขึ้นเขาลงเขานี่ผมชัวร์แล้วมั่นใจกว่านะ จะมีแบบบางช่วงบางตอนที่แบบเรา ลงร่องอะไรพวกเนี้ย แล้วแบบขาไม่ถึงอะนะแล้วมันก็จะล้มอะไรประมาณนั้นแหละเหมืองปิล๊อกมันก็อยู่ตรงข้ามกับไปบ้านอีต่องนะครับ นี่เท่าที่เมื่อกี้ขวานป้ายนะเขาบอกว่าเป็น อุปกรณ์ในการทำเหมืองเมื่อก่อนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ครับก็ไม่มีจุดที่ผมจะต้องแวะแล้วนะครับเขาบอกว่าตอนคืนอาจจะสวยมากเนาะแต่เมื่อคืนเราไม่ได้พักที่บ้านอีต่องไง ก็เลย ไม่ได้มาดูว่ามันเป็นยังไงนะครับไม่รู้ ถ้าคนที่แบบชอบแบบชิลๆอ่ะ ผมว่ากางเต็นท์ข้างบนอุทยานก็ดีเหมือนกันนะครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปต่อไปเราจะไปที่ไหนกันครับก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ